ถึงแม้ว่า ช่วงหลังๆอาจจะมีบางจุดบางการกระทำของโนเอลที่ รู้สึกว่าต้องเรียกว่าค่อนข้างไม่ใช่ทางเท่าไหร่สำหรับผมนะเออมันไม่ค่อย เขาเรียกว่าไงต้องเรียกว่าไงพูดยังไงให้มันไม่ดูโลกสวยดีวะ มันดูไม่ยุติธรรมอ่ะอ่ะดูโลกสวยปะ <laughs> เออผมผมพูดดูโลกสวยไหมเออประมาณนั้นซึ่งมันเป็นวิธีการกระทำบางการกระทำที่มันไม่ค่อยถูกกับสไตล์ที่ผมชอบดูสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในวิธีที่มันเลือกใช้อะไรเงี้ยมันเหลี่ยมแล้วมันฉลาดจริงๆโนเอลอะเออเรียกว่ามันฉลาดจริงๆกับวิธีที่มันเลือกใช้เรียกว่างี้แล้วกันถึงผมจะไม่ชอบแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเออแม่งเก่งจริงโนเอลอะเรียกว่าใช้สิ่งที่ตัวเองมีให้เป็นประโยชน์มากลบจุดด้อยของตัวเองอะไรเงี้ยถือว่าโนเอลอะทำได้ดีเออต้องเรียกว่างี้ไม่ถูกใจแต่ว่าแม่งก็เก่งจริงๆมาพูดคุยหลังดู นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่ง <sighs> ชื่อโคตรยาวเลยเราก็อยากจะพูดแบบเท่ๆแบบนักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งเลยไม่ได้เลยกูต้องหันไปมองตลอดเลยช่วงหลังอะอนิเมะพวกเนี้ยแม่งชื่อโคตรยาวเลย เริ่มแรกก่อนเลยคือเอ่อเห็น พี วี ใช่เห็น พี วี คือนักเจรจาเงี้ยผมรู้สึกไม่สนใจเท่าไหร่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกสนใจเป็นพิเศษกับมันพูดถึงการที่แบบเป็นนักเจรจาเงี้ยผมไม่ได้สนเลยสนแค่ฉากต่อสู้เออบางครั้งผมชอบเนื้อเรื่องเยอะๆแต่บางครั้งผมก็อยากได้แค่ขอแบบอยากดูแอนิเมชันต่อสู้ที่มันแบบไม่ต้องดีมากไม่ต้องแบบว่า เอ่อสวยมากแต่ว่าขอแค่แบบงานแอนิเมชันเคลื่อนไหวที่มันดีฉากต่อสู้ที่มันแบบชึบชับสลับไปมาที่มันดีอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมประมาณนั้นที่ผมชอบก็เลยแบบว่าเอ้ยโอเคฉากต่อสู้ดูน่าสนใจดีนะผมไม่ได้สนแบบว่าเนื้อเรื่องอะไรเลยแต่อ่านเกินนะอ่านเกินอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้รู้สึกสนใจเท่าไหร่คือที่มันล่อตาล่อใจผมก็คือฉากต่อสู้ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวตั้งตารอแล้วกันกับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องนึงที่ไม่เคยเห็นไม่เห็นเลยแบบว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ได้เห็นผ่านโซเชียลเพิ่งมาเห็นใน พี วี ของบิลลี่เป็นช่วงเริ่มซีซั่นใหม่อะเนาะบิลลี่ก็จะเอามาลงไว้ก่อนอะไรเงี้ยอันไหนที่มี พี วี บิลลี่ก็จะมาลงก็เลยเห็นเห็นพอดีก็เลยแบบรู้สึกสนใจแล้วทีนี้พอได้ดูก็ได้เอ่อเข้าใจเรียกว่าเข้าใจ setting โลกของเรื่องนี้แบบคร่าวๆ อ่าเรื่องนี้แบบคร่าวๆโลกที่แบบว่ามีเรียกว่า beast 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 หรือ beast วะ beast เออเรียกว่า beast ก็คือเป็นเหมือนปีศาจที่แบบว่าอารมณ์เหมือนถ้านึกภาพชัดๆแบบ dungeon ก็คงแบบ Stampede อะเออ Stampede ที่แบบจะมี monster โผล่มาโผล่มาในโลกของมนุษย์ นานๆทีหรืออาจจะนานๆครั้งจะโผล่มาทีแต่ละครั้งก็จะมีแบบโหดมากไม่ค่อยเก่ง เก่งมากหรือว่าเก่งมากๆอย่างระดับที่เอ่อปู่ของโนเอลเจอระดับเวลเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้แล้วแต่รู้แค่ว่าแบบเออเป็นระดับที่ปู่โนเอลยังแพ้ซึ่งปู่ของโนเอลเนี่ยถูกขนาดนั้นว่าเป็นวีรบุรุษหรืออารมณ์ประมาณว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมือที่เก่งมากอ่าซึ่งเปิดมาก็ ครึ่งเลย <laughs> เปิดมาก็ขาดครึ่งเลย ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อโอเค เรื่องนี้นี่มีนะ มีเลือดสาดแน่ๆ <laughs> คือเห็นแต่ตอนเริ่มเรื่องก็คือจะรู้แล้วว่าโอเค เรื่องนี้มีเลือดสาดแน่ๆฉากโหดๆได้มาแน่ ซึ่งชอบเลย แต่ขอแบบเว้นบางส่วน เออ เว้นบางส่วนที่แบบอย่าเล่นตรงนั้นได้ไหม ยกตัวอย่างอย่างตอนเนี้ยง่ายๆเลยนะ ฟันจมูกเนี่ย อันนั้นแบบนั้นนะไม่เอา <laughs> นะ แบบนั้นไม่เอา มันเสียว <laughs> ซึ่งก็นั่นแหละ ทะลุมาไกลละ เลยเลยตรงที่จุดที่จะเล่ามาไกลละ ก็คือปู่ของโนเอลเสียเนาะ แล้วโนเอลเนี่ยมีความฝันตั้งเป้าที่จะเป็นเอ่อ Seeker แต่ skill ที่โนเอลได้มาตอนเริ่มเป็น Seeker เนี่ยก็คือนักเจรจา ซึ่งถ้าให้มองในฝั่งการต่อสู้อะไรเงี้ย นักเจรจาจะเป็น skill ที่ไม่ได้ออกไปแนวหน้าเนาะ ก็เลยอาจจะดูเป็น skill ที่ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่ ถ้ามองแค่การต่อสู้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่า skill เอ่อเจรจามันเป็นเหมือนการที่ buff อ่าใช่ อารมณ์เหมือน buff อยู่แนวหลังหรือคอยแบบสั่งการคอย buff เป็น buff skill ให้กับคนที่อยู่ในในปาร์ตี้เดียวกันอะอะไรประมาณนั้นมันเลยอาจจะดูแบบเป็น skill ที่เอ่อไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่จะเป็นอยู่ข้างหลังซะมากกว่า แต่โนเอลทำให้เราเห็นว่า skill เจรจาที่ดูเหมือนอ่อนแอที่สุดก็แข็งแกร่งได้ ซึ่งก็คือเล่ห์เหลี่ยมวิธีการพูด สมองอันฉลาดของโนเอลอะไรเงี้ยทำให้แบบผ่านการต่อสู้มามากมายได้ ซึ่งก็อาจจะส่วนหนึ่งโดยพื้นฐานร่างกายอ่ะคือโนเอลแน่นอนว่าไม่มีทางไปในระดับที่พวกนักสู้อย่างแบบโคกะหรือแบบเอ่อน้อง assassin อ่ะขอโทษลืมชื่อ อย่างนั้นไประดับนั้นไม่มีทางได้ แต่ว่าร่างกายถ้าแบบนับ base ปกติอ่ะโนเอลค่อนข้างแข็งแกร่งนะถ้านับแบบร่างกายคนทั่วไปที่แบบไม่ใช่สายนักต่อสู้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าก็โดนจี้จังฝึกหนักนะ <laughs> จี้จังฝึกหนักแทบอ้วกตั้งแต่ตอนเด็กอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบว่าค่อนข้างมีร่างกายที่ดี แต่มันก็คงแบบไม่ไปถึงระดับมากกว่านั้น ฝีมือต่อสู้ก็ดีนะโนเอลอ่ะพอมีโอกาสได้แบบโนเอลได้โชว์ฝีมือต่อสู้ไม่ธรรมดาเลย ป้องกันตัวต่อสู้เงี้ยได้เลยโนเอลอ่ะแล้วก็เรื่องนี้ผมว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ นานทีเรียกว่านานทีได้ป่าวะหรือผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ อ่าเป็นพระเอกแนวที่แบบไม่ใช่สายต่อสู้หลัก แต่แบบมาเป็นตัวเอกที่ต้องพูดว่าเป็นพระเอกแนวแบบใช้เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมอะนึกภาพปะเออพระเอกที่แบบใช้เล่ห์เหลี่ยม เรียกว่าเป็นแนวแบบพระเอก โอ้โหเหมือนถ้าพูดนี้เหมือนจะว่าเรื่องอื่นว่าพระเอกแนวฉลาดอะ <laughs> ผมก็พูดไม่ค่อยถูกว่าพระเอกแนวที่แบบเออใช้สมอง <laughs> มันพูดอย่างนี้แล้วมันเหมือนด่าพระเอกเรื่องอื่นไงไม่รู้อะขอโทษก่อนนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จะว่าพระเอกเรื่องอื่นนะเออแต่แต่ประมาณแบบเนี้ยใช้เหลี่ยมมากกว่าที่จะแบบไปต่อสู้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นไปได้มันก็คงอยากไปต่อสู้แหละแต่มันเป็น skill นักเจรจาไงแล้วก็นิสัยของการที่แบบว่าไม่ยอมคนไม่กลัวตาย ไปแบบสุดทางยึดมั่นในอุดมการณ์ตัวเอง ซึ่งผมว่าแม่งเป็นเรื่องที่ดี เออสำหรับโนเอลมีเป้าหมายแล้วก็ยึดมั่นกับมันแบบเต็มที่ ไม่ว่าจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นได้ ไม่ว่าต้องทำแบบไหนโนเอลก็ต้องไปให้ได้ เออไม่ว่าเรื่องที่ทำมันจะดูแบบ เลวทรามดูแย่ดูแบบเหลี่ยมเยอะอะไรก็ตามแต่แต่โนเอลเลือกที่จะมุ่งมั่นไปสุดทางไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เออกับการที่แบบยึดมั่นในอุดมการณ์ยึดมั่นในสิ่งที่ตั้งใจจะทำอ่ะ ผมว่าแม่งเป็นพระเอกที่เจ๋งคนหนึ่ง อืมหนักอย่างไออะไรวะ เจ ดี โอ อ่ะ <laughs> แบบว่าใช้ skill ส่วนตัวอะไรแบบดึงหัวใจมาแม่งยังไม่กลัวเลย ซึ่งผมชอบนะ พวกบ้าๆแบบเนี้ย แล้วก็ setting โลกของเรื่องนี้ที่จะพูดว่า setting โลกของเรื่องนี้มันถูกป่าวะ เพราะว่า นิสัยของแต่ละคนหรือหลักๆของเรื่องนี้มันต้องเรียกว่าโลกมันเป็นโลกที่ค่อนข้างโหดร้าย เออต้องเรียกว่าเป็นโลกที่ค่อนข้างโหดร้าย คนที่แบบว่าพร้อมที่จะเห็นแก่ตัวใส่กัน มิตรภาพจริงๆที่มึงหาแทบจะไม่เจออะไรเงี้ยใช่เข้าใจปะโนเอลมันก็เลยจำเป็นต้อง ไปในทางนั้นด้วย ซึ่งผมคิดว่าโนเอลมันก็คือ มันก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายเหมือนเดิมนั่นแหละ โนเอลมันก็ไม่ใช่คนที่เลวร้าย มันก็คือโนเอลก็คือโนเอลเหมือนเดิมนี่แหละ เป็นคนที่นิสัยดีนะ เอาจริงๆอ่ะ แต่ แค่บางทีอ่ะ ถ้ามึงใจดีมากไปอ่ะ มึงอาจจะโดนทำร้ายเองกับในโลกแบบเนี้ย ซึ่งโนเอลทำถูกละ แล้วก็ขอพูดเรื่องหาเรื่องชวนปาร์ตี้ของไอ้ปีกสวรรค์อะไรอย่างเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นตรงส่วนที่ผมบอกตรงว่าไม่ชอบใจมากที่สุด เรียกว่าไม่ชอบใจมากที่สุดสำหรับทั้งหมดที่ดูมาเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมสนุกมาก สนุกมากกับการที่ได้ดูเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าสองตอนแรกผมอาจจะแบบแอบเบื่อ เพราะว่าพอจบตอนแรกอะอย่างที่เห็นคือในปาร์ตี้มีคนทรยศเนาะ ผมก็เลยคิดว่าอ๋อโอเคเอาละอ๋อแนวนี้สินะ อ่าโอเคแนวนี้สินะ อารมณ์นั้นอะนึกภาพปะแบบเอออีกแล้วเหรออุตส่าห์แบบรู้สึกว่าน่าจะสนุกนะอะไรอย่างงี้ ตอนมาตอนสองก็ นั่นแหละ มีการแบบเอาคืนได้โชว์ความฉลาดหรืออะไรก็ว่าไป โชว์ความโหด เออไม่มีคำว่าแบบต่อให้เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ถ้ามึงทรยศมึงก็โดนอะไรแบบเนี้ย ก็เห็นก็เออเออโอเค อืมแนวนี้สินะอะไรอย่างงี้ แต่พอเริ่มดูไปตอนสามอะไรเงี้ย ดูไปเรื่อยๆมันรู้สึกเฮ้ยเออแม่งสนุกนะ เรื่องนี้แม่งสนุกนะ งานภาพมันใช้ได้ด้วยอะไรเงี้ย งานแอนิเมชันก็พอมีช็อตที่แบบต้องเป็นแอนิเมชันมันก็ทำออกมาได้ดี เออ ก็เลยแบบอุ้ยโอเคแม่งรู้สึกสนุกนะ และบางทีบางครั้งที่จะมีแบบว่าโหด อ่ะโนเอลค่อนข้างโหดหรืออะไรแบบเนี้ย ผมค่อนข้างที่จะเข้าใจ ผมไม่ขอให้โนเอลมันเป็นคนใจดี เพราะว่า setting โลกของโนเอลมันเป็นแบบไหนผมรู้ ผมก็เลยว่า เออ มึงก็จำเป็นต้องโหดบ้างในบางสถานการณ์เนี่ย ผมเลยเข้าใจได้ ซึ่งพอมาแค่ตรงตรงช่วงท้ายนี่แหละนะ ตรงตี้เอ่อปาร์ตี้ของลีออนเนี่ย มีแค่ตรงช่วงนี้แหละที่ผมรู้สึกไม่โอเคที่สุด อย่างที่ผมพูดไปว่า โนเอลไม่ได้ทำอะไรเลย โนเอลไม่ได้ทำอะไรเลย โนเอลแค่ ไปคุย เออ โนเอลแค่ไปคุย โนเอลแค่ยื่นจดหมายไป ต่อให้เป็นจดหมายปลอม อาจจะไม่ไม่ใช่เรื่องดี แต่ว่าโนเอลก็ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น อาจจะมีการแค่พูดคุย และบอกว่าให้เป็นอิสระ เออ ใช่ไหมถ้ามองโนเอลไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ก็เข้าไปคุยเฉยๆไง แต่ความจริงคือการที่โนเอลเข้าไปคุยเพราะว่ามันรู้ว่าคนในปาร์ตี้อ่ะหรือลีออนเนี่ยก็คือสนิทกันอยู่แล้วแหละ เป็นปาร์ตี้ที่ดีลีออนเป็นห่วงทุกคน และทุกคนก็รักลีออนเหมือนกัน ซึ่งพยายามที่จะตามไม่ทัน แต่ด้วยความที่ลีออนมีพรสวรรค์ อ่ะมาแล้วคำว่าพรสวรรค์ลีออนมีพรสวรรค์เลยทำให้คนในปาร์ตี้อยากจะตามแต่พอยิ่งนานเข้ามันก็เริ่มที่มีความคิดที่ว่าตามไม่ทัน บางคนอาจจะมีความคิดที่กลัวโดนทิ้ง บางคนอาจจะมีความคิดที่เป็นตัวถ่วงอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป ซึ่งมันอาจจะมี อะไรเล็กๆในใจอยู่แล้วอย่างที่โนเอลพูดมันไม่ผิดหรอก แต่แต่สิ่งที่มันไปกระตุ้นให้มันแบบระเบิดขึ้นมาก็คือโนเอลเออสิ่งที่มันไปกระตุ้นให้มันระเบิดขึ้นมาคือโนเอลไปสะกิดด้วยคำว่าอิสระ <laughs> ถ้าเรื่องนี้เป็นไททันนี่โอ้โหจียูนะ <laughs> อ่าความคิดพวกนั้นที่มันอยู่เล็กๆข้างในใจเล็กๆอ่ะกลายเป็นว่ามันปะทุออกมาเนาะ ก็เลยมีเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างตอนที่สิบเอ็ดก็คือ จ้วงจากพี่ชายสุดที่รักนะถึงจะว่าโอเคพวกนี้พลาดกันเองที่ไปหลงกลกับคำพูดของโนเอลก็เถอะแต่ที่มันเริ่มเป็นอย่างนี้ก็เพราะโนเอลอ่ะว่างี้แล้วกันนะ ถึงอนาคตตี้นี้อาจจะแตกเพราะด้วยความคิดแบบนี้ที่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆมันอาจจะค่อยๆพองตัวเนาะแต่ผมมองว่ายังไงก็ตามอ่ะจุดเริ่มต้นที่มันเป็นขนาดนี้ก็เพราะโนเอลเออผมพูดเลยผมเข้าใจสิ่งที่ทำแต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่ สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องอยู่ดีว่างี้แล้วกัน ถึงยอมรับว่ามันเออมันฉลาดเรียกว่ามันฉลาดที่มันใช้วิธีนี้แต่แม่งก็คือผิดอยู่ดีสำหรับผมแล้วก็ขอแซมอีกนิดนึงไหนๆก็ไหนละคือเรื่องของน้องที่ได้อ่าเขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ขอโทษนะผมไม่รู้เรื่องไงวะที่มันหมุนแล้วมันแบบมันลอยขึ้นนะนะเออน้องคนนั้นอะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู คือเรื่องมันเริ่มมาจากที่โนเอลรับภารกิจอะเนาะและไอ้ลุงเวนเนี่ยมันเหลี่ยมคือตอนแรกก็แอบเอะใจแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่มันเริ่มชัดขึ้นตอนที่แบบ เอาไวน์มาให้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็รู้ว่าไอเนี่ยทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละคือกะที่จะเหลี่ยมน้องที่มีโนเอลเป็นไอดอลอะเนาะ ก็แบบว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่งผมก็คิดในใจว่าโนเอลขอร้อง กูเข้าใจเพื่อนว่ามึงไม่ปราณีแน่นอนซึ่งซึ่งว่าถูกแล้วมึงเป็นคนโดนกระทำ ก็เลยแบบว่าโอเคเพื่อนโนเอล อย่าทำต่อหน้าเด็ก <laughs> ขอแค่นั้นโนเอลอย่าทำต่อหน้าเด็กแล้วแม่งจ้วงต่อหน้าเด็กเลยและลองนึกสภาพ ถ้าเป็นเราใน พูดเหมือนจะแบบ พอพูดอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนแบบผมพยายามจะให้คุณมาบ่ายเบี่ยงให้อารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยมึงลองมาอยู่ฝั่งนี้ดิวะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะแค่จะให้พูดมุมมองที่ว่าเออลองนึกนึกนึกถึงจุดจุดนั้นนิดนึงคือเด็ก ที่ กับอีกคนหนึ่ง คนหนึ่งที่เราชอบ คนหนึ่งที่เราแบบมองเป็นไอดอลของเราในอนาคตเราอยากเป็น Seeker แบบเขา กำลังจ้วง กำลังจ้วงจ้วงตาพ่อของเราอยู่อ่ะเออนึกภาพออกปะ ต่อให้เป็นคนที่เราชอบไหนแต่ ครอบครัว พ่อแม่ของเราก็เลยกลายเป็นการที่น้องแบบว่าตะโกนไปตะโกนไปว่าเหมือนไล่เหมือนด่าอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งผมนั่งซึมเพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดเข้าใจฝั่งน้องและก็เข้าใจฝั่งโนเอลโนเอลมันก็คงแอบรู้สึกจี๊ดๆในใจแหละแต่ว่าไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนไปสุดทางอารมณ์นั่นเนาะแต่สิ่งที่มันทำให้ผมตังหงิดใจสุดคือคอมเมนต์คือแบบว่ามึงจะเบียวแค่ไหนก็ได้เว้ยแต่แบบอย่างน้อยขอให้มึงเข้าใจนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ย ไอ้เห็นแล้วอารมณ์เสียแบบ จะเบียวก็ให้มีขอบเขตกันบ้างด้วยผมตามเรื่องนี้ไม่ได้มองเพราะว่าโนเอลแม่งโอ้โหเชี่ยแม่งเท่ว่ะ เชี่ยแบบ การทรยศหักหลังเหรอ ต้องจัดการที่สุดอะไรเงี้ยมันโอ้ยเท่ว่ะไม่ได้มองเลยเว้ยผมไม่ได้มองตรงนั้นเลยผมมองเพราะแบบโนเอลมันเป็นตัวละครที่ใช้หัวสมองในการสู้อ่ะก็เลยตามดูก็เลยแบบว่าแอบรู้สึกอารมณ์เสียนิดนึงตรงที่แบบมึงไม่ได้คิดที่จะเข้าใจอะไรเลยไม่ได้เข้าใจตัวละครอย่างโนเอลเลยหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยอืมขอขอเปลืองเวลาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ขอเปลืองเวลาหน่อยแล้วกันขอเป็นเสียงอีกหนึ่งเสียงออกมาพูดตรงส่วนนี้เข้าใจฝั่งน้องหน่อยนะ เออแล้วน้องกูก็ตายด้วยน้องเชลซีอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยแล้วก็เรื่องงานภาพงานภาพนี่สวยเลยอืมงานภาพนี่สวยเลยอาจจะมีบางจุดผมรู้สึกว่าผมเห็นอยู่แอบเห็นบ้างในหลายๆตอนนะที่แบบว่าอาจจะมีบางจุดบางส่วนที่มันดูแบบว่าไม่สมส่วนเออบางจุดที่มันดูแบบว่าไม่สมส่วนสักเท่าไหร่ กับส่วนสรีระของร่างกายอย่างเงี้ยอาจจะมีบางครั้งที่แบบ เออมันวาดออกมาดูแบบแปลกๆบ้างแต่มันก็แบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ส่วนงานแอนิเมชันการต่อสู้ถือว่าเป็นตามที่คาดหวังไว้ไหม ผมว่าไปตามที่คาดหวังนะอ่าไปตามที่คาดหวังหมายถึงในจุดงานแอนิเมชันต่อสู้นะไปตามที่ผมคาดหวังได้เลยถึงมันจะมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าไปตามที่คาดหวังแล้วก็นับรวมที่ผมมองมาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนหลังเนี่ยถือว่างานภาพอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลย งานภาพอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยแล้วก็เพลง โอ พี ไม่พูดถึงแล้วกัน อาจจะไม่ถูกใจผมเท่าไหร่ทั้งเพลงทั้งงาน โอ พี เลยอาจจะไม่ถูกใจผมเลยแล้วก็ อี ดี ที่ไม่ถูก รสนิยมผมเท่าไหร่อ่าไม่ถูกรสนิยมผมเท่าไหร่ทั้ง โอ พี อี ดี เนี่ยโอเคงั้นเราไปว่าเพราะแต่ว่าเฉยๆโอเคไหมเออเพราะแต่ว่าเฉยๆคนเรามีรสนิยมที่ชอบไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นผมว่ามันแย่ไม่ได้เด็ดขาดรสนิยมคนเราในการดูหรือฟัง เพลงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไปว่าสิ่งสิ่งนั้นแย่มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวถ้าเรื่องงานภาพยังพอคุยกันได้คืออันนี้เผานะอันนั้นไม่เผานะยังพูดกันได้แต่ถ้าเรื่องเพลงเนี่ยพูดไม่ได้ผมพูดเลยว่าพูดไม่ได้เพราะว่า แต่ละคนสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันเออ ต้องพูดไปนะจุดนี้นะไอ้พวกที่ชอบไปว่าแบบเพลงนี้ไม่เพราะแล้วไปว่ารสนิยมคนอื่นนะไม่ดีนะเดี๋ยวกูตีปากเลย <laughs> นอกเรื่องนอกเรื่องเออว่ะ <laughs> สรุปไอ้นั่นก็ยังไม่ออกมาจากคุกนี่หว่าเออ <laughs> สรุปไอ้นั่นก็ยังไม่ออกมาจากคุกนี่หว่าลืมพูดเรื่องโคกะไป ในเรื่องโคกะนี่ ซีดอะขอขอไหนๆก็เน้นนั่นละเอออาจจะแบบดูพูดสลับกันมั่วทั่วหน่อยแต่ขอนิดนึงแล้วกันถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะมีคลิปที่อัดไว้อยู่มันเป็นลงตอนลงช่องเก่าอะเนาะแต่ว่าผมอัดไว้บันทึกไว้อยู่ถึงอาจจะเป็นเพราะเพราะว่าชอบชอบติดนิสัยชอบอัดคลิปแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เก็บให้มันเปลืองพื้นที่เล่นนะนะ <laughs> ถึงจะชอบอัดให้มันเปลืองพื้นที่เล่นแต่ว่าถือว่าอัดไว้เดี๋ยว เดี๋ยวไปเช็คก่อนถ้ามีเดี๋ยวให้ดูคือตรงส่วนที่โคกะเนี่ยเป็นเด็กที่มาจากอ่ามันมีการพูดถึงมีการพูดถึงแคว้นแคว้นนี้ที่โคกะมาหลังจากซัดกับโคกะนะหรือก่อนซัดนี่แหละก็คือเป็นญี่ปุ่น ถ้าเอาตามที่เราเข้าใจเนี่ยคือน่าจะเป็นญี่ปุ่นแคว้นซามูไรอะเนาะซึ่งมี สามีภรรยาที่น่าจะเพิ่งแต่งกันไม่นานเพิ่งแต่งกันไม่นานแต่น่าจะแบบว่ามีอะไรกันไปแล้วเนาะแต่ด้วยความที่ว่า มันเป็นยุคสมัยก่อนอะบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ระวังหน่อยแม่งก็นะสามีภรรยาคู่นี้ก็โดนฟาดโดนมาทำร้ายที่หลังแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเนาะแล้วก็หลังจากที่พ่อของโคกะได้สติก็ไปเห็นสิ่งที่มัน ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะ
お前、怪我は？本当にそうか？それは本当に俺の子か？
โอ้ยอะไรเนี่ยนั่นแหละ อืมอันนั้นแหละขอไม่พูดถึงมันอีกแล้วกันดูตามคลิปไปแล้วกันเนาะ ซึ่งแบบว่าไม่คิดว่าจะได้เจอในเรื่องแบบนี้ในเรื่องนี้เหมือนกันถึงเนื้อเรื่องมันจะโหดแต่ก็แบบไม่คิดว่าจะมีเล่นส่วนแบบนี้ด้วยซึ่งโคกะ เป็นเด็กที่ อ่าอย่างที่เห็นในตอนที่โคกะเป็นเด็กพ่อเนี่ยไม่ได้มองคือมันด้วยความที่ผมไม่ใช่ผมไม่เข้าใจฝั่งพ่อของโคกะนะไม่ใช่ไม่เข้าใจพ่อของโคกะที่ว่าจะมีมุมที่คิดว่าอาจจะไม่ใช่ลูกของตัวเองได้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีความคิดนั้นซึ่งผมไม่ไม่ได้โกรธซะทีเดียวกับความคิดในมุมมองนั้นที่ว่าใช่ลูกของตัวเองจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาถ้าให้พูดแม่งไม่มีถุงยางอะและต่อให้มีถุงยางนะเออโดนพูดคำนี้ได้ป่าวะ โดนทำไม่ดีไม่ร้ายอะ ถุงยางมันก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเออโดนทำไม่ดีร้ายแม่งนอนว่ามันไม่สนเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วก็แน่นอนว่าการที่จะคิดว่าไม่ใช่ลูกของตัวเอง มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันต้องเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่อดคิดไม่ได้แล้วกันเออเป็นต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่อดคิดไม่ได้มันไม่ได้มีสิ่งในยุคนี้ที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ อะนะ <laughs> ตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรอย่างนี้ได้ไง ซึ่งนั่นแหละโคกะก็เหมือนแบบว่าโดนพ่อมองแบบนั้นมาตลอดอืมโดนพ่อมองแบบนั้นมาตลอดเลยแล้วก็สุดท้ายก็โดนขายโดนขายมาที่ เรียกว่าโดนขายมาที่ประเทศประเทศหนึ่งถูกขายไปที่ลานประลองอะไรประมาณเนี้ยเอ่อไอ้ลุงนั่นที่เป็นเจ้าของทาสโคกะเนี่ยก็ซื้อไว้อาจจะเรียกว่ามีพรสวรรค์ไหมผมว่าอาจจะเรียกว่ามีพรสวรรค์ก็ได้นะโคกะเพราะว่าต่อให้มาจากแคว้นซามูไรจริงๆอ่ะแต่โคกะไม่เคยจับดาบอะไรมาก่อนโคกะลงไปต่อสู้เพื่อฆ่าฟันเพื่อเอาชีวิตรอดโคกะลงไปต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดและ โคกะชนะมาตลอดเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าโคกะอาจจะมีพรสวรรค์เออโคกะอาจจะมีพรสวรรค์และด้วยการที่โคกะฆ่าได้และ เอาชีวิตรอดไม่ได้แต่ในมุมของเจ้าของทาสอ่ะมันคือการลงพนันลานประลองมันคือการลงพนันเนาะเพราะฉะนั้นการที่โคกะชนะพนันได้เงินแม่งก็จะไหลเข้ามาหาที่เจ้าของเจ้าของที่เป็นทาสของโคกะก็เลยทำให้ไอ้นั่นมันค่อนข้างที่แบบว่าออกอาการแบบดีใจเออดีใจที่แบบเหมือนวิ่งเข้าไปกอดโคกะแบบดีใจมากพอโคกะที่ เอ่อแม่เสียไปก่อนเนาะ เสียไปตั้งแต่โอ้ทารกเลยใช่เสียไปตั้งแต่ทารกก็เรียกว่าต้องเรียกว่าจำความเกี่ยวกับแม่ตัวเองไม่ได้เลยล่ะก็เลยตั้งแต่จำความได้ก็คืออยู่กับพ่อซึ่งนั่นแหละพ่อก็มีมุมมองต่อโคกะแบบนั้นการที่เป็นเด็ก ยังเป็นเด็กมากๆการที่ต้องการความอบอุ่นจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งโคกะไม่ได้รับในส่วนนั้น การที่มีใครสักคนมากอดเราต่อให้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่ในวินาทีที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งอะการที่เขาแบบแสดงอาการท่าทีเหมือนเขาต้องการเราอะเนาะเออเขาแสดงท่าทีเขาต้องการโคกะก็เลยแบบว่าค่อนข้างผูกพันเรียกว่าผูกพันถึงแม้แบบว่าไอหัวหน้าไอเจ้าของทาสโคกะเนี่ยอาจจะแบบทำอะไรที่ไม่ดีต่อโคกะเยอะแต่มันก็เหมือนกับอารมณ์เหมือนผูกพันนะเนาะค่อนข้างแบบผูกพันกับเจ้าของทาสแล้วสุดท้ายไอเวนนั่นก็เออสันดานนะนะ ไปยอกยอกเงินหรืออะไรอย่างเนี่ยแล้วก็โดนไล่มาที่นี่แล้วก็ได้มาเจอกับโนเอลอะไรแบบนี้ด้วยความสันดานเดิมไม่ได้ติดตัวเป็นนิสัยแต่มันเป็นสันดานนะเนาะสุดท้ายก็ไม่รอด <laughs> โดนไอ้แก๊งไอ้หัวหน้าแก๊งนั่นฟันหัวขาดเอากะเสริมก็ยาวเลยทีนี้ <laughs> โพงยาวเลยทีนี้ส่วนเรื่องน้องผู้หญิงที่สนิทสนิทกับโคกะอันนี้ขอไม่เล่าอะไรมากเพราะว่า backstory อะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขอไม่เล่าอะไรเกี่ยวกับน้องแล้วกันซึ่งก็เป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นโลกที่โหดร้ายเป็นโลกที่โหดร้ายป่าเถื่อนมีการฆ่าฟันแย่งชิงอำนาจมีการเหลี่ยมกันมากมายมิตรภาพหักหลังอะไรแบบนี้โนเอลก็ต้องปรับตัวไปตามโลกที่มันเป็นแบบนั้นแล้วก็สุดท้ายก็รวบรวมคนได้ จากเหลี่ยมบ้างเหลี่ยมบ้างใช้วิธีที่โหดร้ายบ้างแต่ทั้งหมดก็มาจากความฉลาดของโนเอล เออเหมือนกูจะคอยด่ามันแต่กูก็ต้องชมมันเนี้ยไม่รู้อะก็แบบเข้าใจปะคือหลายวิธีผมไม่ชอบเว้ยผมไม่ชอบกับการที่แบบมึงใช้วิธีเหลี่ยมหรือวิธีที่มันไม่ดีอ่ะเข้าใจไหมแต่ก็ยอมรับว่าแม่งฉลาดแม่งตีกันในหัวแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเว้ยโนเอลแต่แบบเฮ้ยแม่งฉลาดว่ะเหี้ยมันใช้วิธีนี้เข้าใจปะเออแม่งแบบแม่งตีกันในหัวหนักใจว่ะเวลาจะชมบางทีเนี่ยรวมเลยแล้วกัน ห้าสิบหกนาทีละ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พระเอกฉลาดรู้จักใช้เหลี่ยมใช้ skill ที่มันค่อนข้างถ้ามองมุมมองรวมมันอาจจะอ่อนแอแต่ก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์รู้จักใช้ skill นี้ให้เป็นประโยชน์ซึ่งเป็นพระเอกหนึ่งคนที่ผมชอบถึง หลายๆอย่างอาจจะแบบแอบขัดใจหน่อยแต่ว่าผมชอบอ่ายอมรับว่าเป็นหนึ่งตัวละคร พระเอกที่ชอบสำหรับซีซั่นนี้เลยส่วนเรื่องบทเนี่ยถือว่าดีเลยอืมบทเนี่ยถือว่าดีเลยไปแบบว่าสุดทางแบบว่าตั้งใจวาง setting มาแบบไหนก็วางพล็อตวางบทให้ตัวละครไปทางนั้นไปแบบสุดทางไม่แบบว่าจะเรียกว่าไงล่ะอาจจะมีหลายๆเรื่องที่วางไปทางนี้อะอย่างแนวแบบว่า ดิบๆเถื่อนๆหน่อยอะไรเงี้ยสุดท้ายอาจจะแบบยอมใจอ่อนก็มีนะใช่ไหมล่ะเออหลายๆเรื่องหรือแบบบางเรื่องตั้งใจทำงี้สุดท้ายก็แบบไปหักในตอนท้ายหรือบางเรื่องก็แบบทำมาแบบนี้แต่ก็พังในตอนท้ายก็มีเยอะแยะไปซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีการที่แบบวางพล็อตวางบทตัวละครแบบนี้แล้วมันไปได้สุดทางแล้วมันดีเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากอืมเป็นอะไรที่สุดยอดเพราะฉะนั้นขอชื่นชมพล็อตบทเรื่องเนี่ยดีตัวละครดีเพลงเพราะงานภาพใช้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบ ถึงแม้ผมจะแบบแอบรู้สึกแอบไม่ชอบใจวิธีหรือบ่นอะไรเงี้ยนี้แต่ว่าต้องยอมรับคืออันนั้นมันเป็นลมส่วนตัวไงเอออันนั้นมันเป็นลมส่วนตัวแต่อันนี้ขอพูดในมุมที่บทหรือนิสัยตัวละครหรือการกระทำเนี่ยผมว่า สุดยอดถือว่าแม่งเก่งและแม่งดีมากเอาไปเลย เก้าจุดห้า เต็มสิบ <laughs> คือการที่ผมทำพูดคุยหลังดูเนี่ยผมรู้สึกอะไรผมแบบคิดแบบไหนกับเรื่องนี้ผมก็เอามาพูดนะชักหลังๆกูชักเหมือนจะเริ่มวิจารณ์จริงๆละ <laughs> ชักจะเหมือนเริ่มวิจารณ์จริงๆละอ่านั่นแหละดีดีเรื่องนี้ดีถ้าใครแบบอยากดูอนิเมะเนี่ยแบบว่าพระเอกเก่งฉลาดไม่โลกสวยมีเป้าหมายชัดเจนแนะนำอืมแนะนำสำหรับเรื่องนี้ แนะนำเลยแค่นี้แหละเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วเอออัดชั่วโมงหนึ่งแล้วผมจำได้ว่าอัดไอ้ภรรยาผมเป็นนักเรียนชั้นประถมเนี่ยผมอัดตอนบ่ายแล้วก็เพิ่งตัดเสร็จไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนอันนี้ลงคลิปไปแล้วก็มานั่งอัดคลิปนี้ต่อซึ่งคลิปนี้เป็นชั่วโมง กูจะตัดเสร็จตอนไหนวะเนี่ย <laughs> นั่นแหละก็ต้องทำใจตัดไปเพราะว่าอยากพูดเยอะเองมีเรื่องที่อยากพูดเยอะมันก็จะประมาณนี้แหละแนะนำครับทำเรื่องนี้อะไรเนี่ยจะแนะนำอะไรเยอะแยะไปละ